คิดเรื่องไม่ดีเท่ากับดึงดูดเรื่องลบ พลังแห่งความคิดเป็นได้ทุกสิ่งตามความคิดของคุณ จิตของคุณคือแม่เหล็ก คิดแบบไหนชีวิตก็เป็นแบบนั้น คิดดีทำดีชีวิตมีสุข เป็นวลีที่เราได้ยินกันบ่อยครั้งแต่เคยสงสัยไหมว่าทำไมความคิดถึงมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรามากขนาดนั้น แนวคิดที่ว่าคิดเรื่องไม่ดีเท่ากับดึงดูดเรื่องลบ หรือที่รู้จักกันในหลักการของกฎแห่งการดึงดูด Law of Attraction ไม่ใช่เพียงความเชื่อที่ไร้เหตุผลหากแต่เป็นเรื่องที่สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์บางส่วน ซึ่งชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างคลื่นความคิดของเรากับสิ่งที่ปรากฏขึ้นในชีวิตจริง สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง themindmiracle ค่ะ วันนี้ประจวบเหมาะกับช่วงเวลาที่แอดมินมีเหตุการณ์ที่รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าที่ควร เลยนำหัวข้อประสบการณ์และวิธีกำจัดความคิดลบๆออกจากหัวสมอง ลองฟังและฝึกตามกันนะคะ ถ้าเราฝึกเป็นประจำและสม่ำเสมอ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ความคิดเท่ากับพลังงานเท่ากับแรงดึงดูด ทุกความคิดที่เราปล่อยออกมาไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันจะปล่อยคลื่นพลังงานออกไปสู่จักรวาล และจักรวาลจะสะท้อนกลับสิ่งที่สอดคล้องกับคลื่นนั้นเสมอ ถ้าคุณคิดเรื่องแย่ๆบ่อย บ่อย จักรวาลจะเข้าใจว่าคุณต้องการแบบนี้ แล้วมันจะจัดสรรเหตุการณ์หรือคนหรือสถานการณ์ ให้ตรงกับพลังงานที่คุณส่งออกไป คุณเคยสังเกตไหมว่า บางวันตื่นเช้ามาแล้วหงุดหงิดนิดหน่อยแต่เหตุการณ์แย่ๆดันตามมาเป็นพรวน รถก็ติดคนก็ตัดหน้างานก็ผิดพลาดจนสุดท้ายรู้สึกว่าวันนี้มันซวยทั้งวันเลย แต่เชื่อไหมครับมันไม่ใช่โชคร้าย แต่คือพลังของจิตที่ดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่เราคิดและรู้สึกจะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเรา แนวคิดนี้เปรียบเสมือนหลักการทำงานของแม่เหล็ก หากเราส่งคลื่นพลังงานของความคิดและอารมณ์เชิงบวกออกไปอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ สถานการณ์ที่ดีโอกาสดีๆ หรือแม้แต่ผู้คนดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา ในทางตรงกันข้ามหากเราจมปลักอยู่กับความคิดเชิงลบความหวาดกลัวความวิตกกังวล หรือความรู้สึกที่ไม่พึงประสงค์เราก็มีแนวโน้มที่จะดึงดูดสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามาเช่นกัน ลองสังเกตนะคะ ถ้าคุณกลัวว่าจะไม่มีเงินพอโอกาสที่เงินจะหายากก็ยิ่งเพิ่ม ถ้าคุณกลัวว่าจะโดนปฏิเสธ คุณจะเจอแต่สถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่เป็นที่ยอมรับ ถ้าคุณคิดว่าตัวเองไม่มีค่าคนรอบข้างจะสะท้อนความรู้สึกนั้นกลับมา เพราะกฎของจักรวาลคือ สิ่งที่คุณโฟกัสเท่ากับสิ่งที่คุณได้รับ ขอยกตัวอย่างสองเรื่องใกล้ตัวนะคะ หนึ่ง เรื่องงาน หากคุณตื่นเช้าขึ้นมาพร้อมกับความคิดที่ว่า วันนี้จะต้องเป็นวันที่แย่แน่ๆงานก็เยอะเจ้านายก็เรื่องมากลูกค้าก็เอาแต่ใจ คุณกำลังส่งคลื่นพลังงานเชิงลบออกไปเมื่อคุณไปถึงที่ทำงานคุณอาจจะพบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นจริง ไม่ว่าจะเป็นอีเมลที่ตอบโต้ด้วยความหงุดหงิดจากลูกค้าโครงการที่ติดขัด หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานที่ดูไม่เป็นมิตรสิ่งเหล่านี้ดูเหมือนจะยืนยันความคิดลบของคุณ และทำให้คุณรู้สึกแย่ลงไปอีกในที่สุด สอง เรื่องสุขภาพ คนที่มักจะบ่นว่า ฉันเป็นคนป่วยง่าย ฉันต้องเจ็บออดแอดตลอด โดยไม่ใส่ใจดูแลสุขภาพกายและใจมักจะพบว่าตัวเองเจ็บป่วยได้ง่ายจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นหวัดบ่อยภูมิแพ้กำเริบหรืออาการปวดเมื่อยต่างๆที่ไม่มีสาเหตุชัดเจน ความคิดลบและความกังวลเรื่องสุขภาพจะส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ทำให้ร่างกายอ่อนแอลงและเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น ความคิดของเรามีอิทธิพลอย่างมหาศาลต่อการกระทำ พฤติกรรม ทัศนคติ และโอกาสที่เราจะมองเห็น ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อผลลัพธ์ในชีวิตของเราในที่สุด มันคือการปรับจูนคลื่นพลังงานภายในของเราให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราปรารถนา ทำไมการคิดเรื่องไม่ดีถึงดึงดูดเรื่องลบ การคิดเรื่องไม่ดีหรือการจมปลักอยู่กับความคิดเชิงลบอย่างต่อเนื่อง มีผลกระทบหลายด้านทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งนำไปสู่การดึงดูดสิ่งที่ไม่ต้องการเข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างหลายข้อเลยค่ะ เรามาไล่เรียงกันทีละข้อนะคะ ข้อ หนึ่ง ผลกระทบต่อจิตใจและอารมณ์ เมื่อเราคิดลบอย่างต่อเนื่องสมองจะหลั่งสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับความเครียดและความวิตกกังวล เช่นคอร์ติซอลออกมาในปริมาณมาก ซึ่งส่งผลให้เราเกิดอารมณ์ด้านลบอย่างรุนแรง เช่นความกลัว ความเศร้า ความหงุดหงิด ความโกรธ ความสิ้นหวัง หรือความรู้สึกไร้ค่า อารมณ์เหล่านี้จะทำให้คุณมองโลกในแง่ร้ายปิดกั้นตัวเองจากผู้คนและโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิต และทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุขอยู่ตลอดเวลา เช่นหากคุณกำลังจะนำเสนอโปรเจกต์สำคัญและคุณก็เอาแต่คิดว่า ฉันจะต้องทำพลาดแน่ๆทุกคนต้องหัวเราะเยาะฉัน ความคิดนี้ทำให้คุณรู้สึกเครียดจัดหัวใจเต้นแรงมือสั่น และเมื่อถึงเวลาจริงคุณก็พูดตะกุกตะกักนำเสนอไม่เป็นธรรมชาติ แม้เนื้อหาจะดีแค่ไหนแต่การที่จิตใจคุณถูกครอบงำด้วยความกลัวก็ทำให้การนำเสนอออกมาไม่สมบูรณ์แบบอย่างที่ควรจะเป็นและอาจพลาดโอกาสสำคัญไป ข้อ สอง ผลกระทบต่อพฤติกรรมและการกระทำ ความคิดเชิงลบมักจะนำไปสู่พฤติกรรมเชิงลบ หรือพฤติกรรมที่บั่นทอนศักยภาพของตัวเองเช่นการหลีกเลี่ยงความท้าทาย การขาดความมั่นใจในตนเอง การผลัดวันประกันพรุ่ง การยอมแพ้ง่ายๆเมื่อเผชิญกับอุปสรรค หรือแม้แต่การทำลายโอกาสของตัวเองโดยไม่รู้ตัว พฤติกรรมเหล่านี้จะขัดขวางความก้าวหน้าและทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ ส่งผลให้เกิดความรู้สึกผิดหวังและยิ่งตอกย้ำความคิดเชิงลบเดิมๆ สมมุติว่าคุณอยากเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัวแต่คุณคิดว่าฉันไม่มีประสบการณ์ฉันคงทำไม่ได้หรอก ใครจะมาซื้อของฉัน ความคิดนี้ทำให้คุณลังเลไม่กล้าลงมือทำไม่ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือไม่ยอมปรึกษาผู้รู้ แทนที่จะเริ่มต้นลองผิดลองถูกคุณกลับปล่อยโอกาสให้ผ่านไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ไม่ได้เริ่มต้นธุรกิจตามที่ฝันไว้และความเชื่อที่ว่าฉันทำไม่ได้ก็ได้รับการยืนยัน ข้อ สาม ผลกระทบต่อการรับรู้และโอกาสเมื่อเราอยู่ในภาวะจิตใจที่หดหู่มีอคติ หรือเต็มไปด้วยความคิดเชิงลบเรามักจะมองเห็นแต่ข้อบกพร่องปัญหาหรืออุปสรรค แทนที่จะมองเห็นโอกาสทางออกหรือความเป็นไปได้ใหม่ๆ เราอาจพลาดสัญญาณดีๆหรือโอกาสทองที่ผ่านเข้ามา เพราะจิตใจของเราถูกครอบงำด้วยฟิลเตอร์ของความคิดเชิงลบ ทำให้เรามองไม่เห็นความเป็นไปได้อื่นๆหรือมองข้ามสิ่งดีๆที่อยู่ตรงหน้าไปอย่างน่าเสียดาย เช่นในบริษัทที่คุณทำงานกำลังเปิดรับตำแหน่งงานใหม่ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่คุณใฝ่ฝันมาตลอดแต่คุณกลับคิดว่าฉันคงไม่มีทางได้หรอก คนอื่นเก่งกว่าฉันเยอะคุณจึงไม่ยอมยื่นใบสมัครไม่เตรียมตัวสัมภาษณ์อย่างจริงจัง หรือแม้แต่ไม่กล้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตำแหน่งนั้น สุดท้ายแล้วโอกาสนั้นก็ตกเป็นของคนอื่นไป ทั้งๆที่คุณอาจจะมีความสามารถพอที่จะได้รับตำแหน่งนั้นก็ได้ หากคุณมีความกล้าและเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่านี้ ข้อ สี่ ผลกระทบต่อความสัมพันธ์การคิดลบอย่างต่อเนื่องสามารถส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ เราอาจกลายเป็นคนขี้บ่น มองโลกในแง่ร้าย ไม่ไว้ใจผู้อื่น หรือมีทัศนคติที่ไม่เป็นมิตร ซึ่งจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกไม่สบายใจอึดอัดและตีตัวออกห่าง ทำให้เราขาดการสนับสนุนทางสังคมขาดกำลังใจและรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น เช่นคุณมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งแต่คุณมักจะคิดว่าเพื่อนคนนี้ไม่เคยเข้าใจฉันเลยเขาคงไม่แคร์ฉันหรอก ด้วยความคิดนี้คุณจึงไม่ค่อยเปิดใจคุยปัญหาไม่ยอมรับความช่วยเหลือ หรือแม้แต่แสดงออกในลักษณะที่ดูเหมือนไม่ให้ความสำคัญกับเพื่อน สิ่งเหล่านี้อาจทำให้เพื่อนของคุณรู้สึกถูกห่างเหิน และในที่สุดมิตรภาพก็อาจจะจางหายไปจริงๆ ข้อ ห้า ทำให้เกิดวงจรแห่งการคิดลบเมื่อคุณคิดลบและได้รับผลลัพธ์ที่ไม่ดีตามมา ซึ่งเป็นผลพวงจากความคิดและพฤติกรรมเชิงลบของเราเอง มันจะยิ่งตอกย้ำความเชื่อเดิมๆของเราว่า ฉันเป็นคนไม่ดี ฉันทำไม่ได้ ฉันมันไร้ค่า หรือโชคไม่เข้าข้างฉันเลย ซึ่งจะสร้างวงจรแห่งการคิดลบที่ยากจะหลุดพ้น ทำให้เรายิ่งจมดิ่งลงไปในวังวนของความรู้สึกแย่ๆ และความคิดที่บั่นทอนตัวเอง เช่นคุณลองเริ่มไดเอทแต่คุณก็คิดตั้งแต่แรกว่า ฉันคงทำไม่ได้หรอก ฉันเป็นคนอ้วนง่ายอยู่แล้ว เมื่อคุณเจอความท้าทายเล็กน้อยเช่นทานขนมไปนิดหน่อยคุณก็จะบอกตัวเองว่า เห็นไหมฉันมันห่วยแตก ฉันทำไม่ได้จริงๆด้วย แล้วคุณก็จะเลิกไดเอทไปในที่สุดการเลิกล้มกลางคันนี้ยิ่งตอกย้ำความเชื่อที่ว่า ฉันเป็นคนไม่มีวินัย และทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเองมากขึ้นไปอีก เป็นไงคะหลังจากที่เราทราบแล้วว่าคิดลบไม่ได้มีผลดีกับชีวิตเลย แถมยังทำให้ชีวิตจมปลักอยู่ที่เดิม และที่สำคัญพลังงานลบๆจะไม่สามารถสร้างชีวิตที่ดีได้ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มเปลี่ยนพลังงานลบๆมาเป็นพลังงานบวก เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นกันดีกว่าค่ะ วิธีเปลี่ยนความคิดลบให้เป็นความคิดบวกสร้างความเป็นจริงใหม่ด้วยพลังภายใน เปลี่ยนคลื่นความคิดเท่ากับเปลี่ยนชีวิต คุณสามารถเปลี่ยนคลื่นความถี่ทางจิตได้ทันทีไม่ต้องรอให้ปัญหาหายไปก่อน แต่เปลี่ยนวิธีที่คุณมองมัน และความรู้สึกที่คุณปล่อยออกไป การตระหนักว่าความคิดมีพลังมหาศาลไม่ใช่เรื่องยาก แต่การเปลี่ยนแปลงรูปแบบความคิดจากลบเป็นบวกอย่างแท้จริง และทำให้มันกลายเป็นนิสัยที่ยั่งยืน เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายามความเข้าใจและความต่อเนื่อง แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าอย่างแน่นอน นี่คือวิธีที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆค่ะ วิธีที่หนึ่งรู้ตัวทันทีที่คิดลบรับรู้ถึงความคิดของตัวเอง สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือการสังเกตและรับรู้ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ ในแต่ละวันมีเสียงอะไรเกิดขึ้นในหัวของเราบ้าง เมื่อความคิดเชิงลบปรากฏขึ้นอย่าพยายามปราบปรามหรือตำหนิตัวเองที่คิดลบ แต่ให้รับรู้ว่ามันอยู่ที่นั่น เหมือนเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ไม่ตัดสิน แค่สังเกตแล้วพูดว่าฉันกำลังคิดลบอยู่ การยอมรับว่าเราคิดลบในบางครั้งเป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง ลองฝึกแบบนี้ดูนะคะให้คุณลองฝึก การหยุดคิดชั่วขณะ หรือการสังเกตลมหายใจ เมื่อคุณรู้สึกว่าความคิดกำลังฟุ้งซ่านหรือติดลบ แค่หยุดทุกอย่างหายใจเข้าลึกๆและสังเกตความคิดที่วิ่งเข้ามาในหัวของคุณ โดยไม่เข้าไปมีส่วนร่วมกับมันปล่อยให้มันผ่านไปลมที่พัดผ่าน วิธีที่สองตั้งคำถามกับความคิดลบเมื่อคุณจับความคิดเชิงลบได้ แทนที่จะเชื่อมันทันทีให้ลองตั้งคำถามกับมันอย่างมีเหตุผล ความคิดนี้เป็นความจริงทั้งหมดไหม มีหลักฐานอะไรที่สนับสนุนความคิดนี้อย่างชัดเจน มีความเป็นไปได้อื่นไหมนอกเหนือจากที่ฉันคิด ความคิดนี้กำลังช่วยเหลือฉันหรือกำลังทำร้ายฉัน ข้อนี้มีวิธีฝึกประมาณนี้ค่ะถ้าหากคุณคิดว่าฉันไม่มีทางทำสิ่งนี้สำเร็จแน่ๆ ลองถามตัวเองว่ามีเหตุการณ์ไหนในอดีตที่ฉันคิดว่าทำไม่ได้ แต่สุดท้ายก็ทำสำเร็จไหม หรือมีใครเคยทำสิ่งนี้สำเร็จบ้างไหม ถ้าเขายังทำได้ฉันก็อาจจะทำได้เหมือนกัน วิธีที่สามเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนคำพูดนี่คือเทคนิคสำคัญที่ช่วยให้คุณมองสถานการณ์เดียวกันในแง่มุมที่ต่างออกไป แทนที่จะจมปลักอยู่กับปัญหา ให้พยายามมองหามุมมองที่เป็นบวก โอกาสในการเรียนรู้ หรือบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะแย่ มันคือการเปลี่ยนกรอบความคิด ถ้าจะฝึกข้อนี้ก็แค่ทำง่ายๆแบบนี้ค่ะ แทนที่จะบอกว่าฉันล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ให้ลองเปลี่ยนเป็น ฉันได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าจากประสบการณ์นี้ ซึ่งจะทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นและทำได้ดีขึ้นในครั้งต่อไป หรือแทนที่จะบ่นว่ารถติดอีกแล้วเสียเวลาจริงๆ ลองเปลี่ยนเป็น นี่คือโอกาสที่ดีที่จะได้ฟังพอดแคสต์ที่ชอบหรือวางแผนงานในใจ หรือมันยากมากเลย ให้ลองเปลี่ยนเป็น นี่คือสิ่งที่ฉันกำลังเรียนรู้และฉันน่าจะทำมันได้นะ หรือฉันไม่มีทางทำได้ ให้ลองเปลี่ยนคำพูดเป็น ทุกอย่างกำลังดีขึ้นในแบบของฉัน วิธีที่สี่ ฝึกการขอบคุณการฝึกขอบคุณเป็นประจำจะช่วย ปรับทัศนคติของคุณให้เป็นบวกมากขึ้น และช่วยให้คุณมองเห็นสิ่งดีๆรอบตัวที่บางครั้งเรามองข้ามไป การสำนึกในบุญคุณจะเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่ขาดไปสู่สิ่งที่เรามี ขอบคุณสิ่งดีๆที่มีอยู่เพราะการขอบคุณคือคลื่นความถี่สูงที่ดึงดูดสิ่งดีอย่างรวดเร็ว การฝึกขอบคุณทางช่องของเราได้ทำคลิปเรื่อง พลังมหาศาลแห่งการขอบคุณ ลองไปย้อนฟังกันได้นะคะ ส่วนการฝึกของคลิปนี้ก็ง่ายๆ ค่ะ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการนึกถึง สามถึงห้า สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น ฉันขอบคุณที่ได้ตื่นมาเห็นแสงแดด ฉันขอบคุณที่ได้ดื่มกาแฟแก้วโปรด หรือฉันขอบคุณที่มีสุขภาพที่ดี คุณอาจจะเขียนลงในสมุดบันทึกขอบคุณก่อนนอนก็ได้ วิธีที่ห้า ล้อมรอบตัวเองด้วยพลังงานบวก พลังงานเป็นสิ่งติดต่อกันสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่มีผลอย่างมากต่อความคิดและอารมณ์ของคุณ พยายามใช้เวลากับคนที่มีทัศนคติเชิงบวกผู้ที่ให้กำลังใจและสนับสนุนคุณ หลีกเลี่ยงการฟังข่าวร้ายหรือเรื่องซุบซิบนินทา อ่านหนังสือสร้างแรงบันดาลใจฟังเพลงที่ทำให้รู้สึกดีหรือดูภาพยนตร์ที่ uplifting วิธีฝึกของข้อนี้ก็ง่ายๆอีกแล้วค่ะ ลองสำรวจดูว่ามีเพื่อนคนไหนที่คุณมักจะรู้สึกหมดพลังหลังได้คุยกับเขา หรือมีสื่อโซเชียลมีเดียใดที่คุณติดตามแล้วรู้สึกแย่กับตัวเองหรือไม่ ลองลดเวลาหรือตัดขาดจากสิ่งเหล่านั้นและเพิ่มเวลาอยู่กับคนที่คุณรู้สึกดีด้วย วิธีที่หก ดูแลสุขภาพกายสุขภาพกายและสุขภาพจิตเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และการลดความเครียดมีผลโดยตรงต่อสุขภาพจิตที่ดี เมื่อร่างกายแข็งแรงจิตใจก็จะมีพลังงานที่จะคิดบวกได้มากขึ้น คุณเพียงเริ่มต้นด้วยการเดินเร็ว สามสิบ นาทีต่อวัน เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์เช่นผักผลไม้โปรตีน และพยายามเข้านอนให้เป็นเวลาเพื่อให้นอนหลับได้เต็มที่ วิธีที่เจ็ด ฝึกสติจะช่วยให้เราอยู่ในปัจจุบันขณะ ไม่จมอยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้วหรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ซึ่งจะช่วยลดความคิดฟุ้งซ่านและความคิดเชิงลบได้อย่างมาก การมีสติจะทำให้เราตระหนักรู้ถึงอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองและจัดการกับมันได้ดีขึ้น ในการฝึกของข้อนี้มีหลายวิธีนะคะ แต่วันนี้ขอยกตัวอย่างของการนั่งสมาธิเพียง ห้าถึงสิบ นาทีต่อวัน หรือลองทานอาหารอย่างมีสติ โดยการนับการเคี้ยวข้าวให้ได้คำละ ยี่สิบ ครั้ง อันนี้ได้ทั้งสติและการย่อยอาหารที่ดีพร้อมรับรู้รสชาติกลิ่นและสัมผัสของอาหารอย่างเต็มที่ในแต่ละคำ วิธีที่ แปด ตั้งเป้าหมายเล็กๆและฉลองความสำเร็จ เมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้วทำได้จริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน และการฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆจะช่วยสร้างความมั่นใจในตนเอง สร้างแรงบันดาลใจและทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและมีความสามารถชื่นชมตัวเองอยู่เสมอ ฝึกข้อนี้ก็ไม่ยากอีกแล้วค่ะ ถ้าหากคุณต้องการลดน้ำหนักแทนที่จะตั้งเป้าหมาย สิบ กิโลกรัม ให้ตั้งเป้าหมาย หนึ่ง กิโลกรัมแรกเมื่อทำได้ให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆ เช่นซื้อหนังสือดีๆสักเล่มหรือดูหนังที่ชอบ สิ่งนี้จะกระตุ้นให้คุณมีกำลังใจที่จะไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น บทสรุปสุดท้ายของเรื่องนี้ คิดเรื่องไม่ดีเท่ากับดึงดูดเรื่องลบ ไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักฐาน แต่เป็นสิ่งที่มีหลักฐานมาจากหลักการที่อธิบายได้ทางจิตวิทยาและประสาทวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจน การเปลี่ยนแปลงรูปแบบความคิดจากลบเป็นบวกต้องอาศัยการฝึกฝนความสม่ำเสมอและความตั้งใจจริง แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นยิ่งใหญ่และคุ้มค่าอย่างมหาศาล เพราะมันคือชีวิตที่มีความสุขประสบความสำเร็จมีความสัมพันธ์ที่ดี และเต็มไปด้วยสิ่งดีๆที่เราดึงดูดเข้ามาด้วยพลังแห่งความคิดของเราเอง คิดดีเท่ากับดึงดูดดี คิดลบเท่ากับดึงดูดลบ จำไว้ว่าคุณคือผู้สร้างความเป็นจริงของคุณเอง ทุกความคิดที่คุณคิดทุกคำพูดที่คุณพูดและทุกการกระทำที่คุณทำล้วนเป็นการส่งคลื่นพลังงานออกไปสู่จักรวาล เลือกที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆด้วยพลังความคิดของคุณ และคุณจะพบว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ จากวันนี้ไป แค่รู้ทันความคิดและเลือกปล่อยพลังดีๆออกไป ชีวิตคุณจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไม่รู้ตัว คุณพร้อมที่จะควบคุมพลังแห่งความคิดของคุณเพื่อสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการแล้วหรือยัง ถ้าคุณพร้อมเลือกความคิดใหม่ พิมพ์คำว่าฉันเลือกพลังงานดีในคอมเมนต์ เพื่อยืนยันว่าคุณจะไม่ยอมให้ความคิดลบฉุดรั้งชีวิตคุณอีกต่อไป ทางเราหวังมากๆที่จะทำทุกคลิปให้ส่งไปถึงทุกท่านที่ต้องการปรับเปลี่ยนชีวิต เพื่อให้ทุกท่านมีชีวิตที่ดีและมีความสุข หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และนำไปฝึกฝนเพื่อเปลี่ยนชีวิตได้ดีๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง themindmiracle จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า จงเลือกพลังงานดีๆให้อยู่กับคุณตลอดเวลานะคะสวัสดีค่ะ